สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมาลับมีดครัวญี่ปุ่นนะครับด้วยหินที่มีขายอยู่ตามตลาดบ้านเรานะครับ ก็คือหินก้อนนี้ เป็นหินตราหัวคนป่านะครับหินก้อนนี้ มีขายอยู่ตามออนไลน์ช่องทางต่างๆนะครับแล้วก็ตามร้าน ที่เป็นขายพวกอุปกรณ์ ฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับก็จะมีขายเช่นเดียวกันนะครับ ความละเอียดของหินก้อนนี้นะครับที่สเปคที่เขาบอกไว้ก็ด้านหยาบนะครับ140ด้านละเอียด320นะครับ ก็ละเอียดนะครับ ก็ลองดู หิน ที่เป็นหินพวกที่ขายในตลาดบ้านเราผมว่า ตราหัวคนป่านี่ถือว่าใช้ได้นะครับหินไม่แข็งจนเกินไปถ้าหินแข็งสำหรับมือใหม่จะ ลับค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามันจะกินเหล็กค่อนข้างช้าถ้ามันแข็งมาก ส่วนมีดนะครับเป็นมีดญี่ปุ่นซึ่งเป็นมีดที่ผลิตมาจากเหล็ก3ชั้น ก็คือ ตรงกลางจะเป็นเหล็กไฮคาร์บอนนะครับเป็นเหล็กแข็งเวลาที่เราดูสันคม ก็จะเห็นอยู่ว่ามันเป็น3ชั้นอยู่นะครับ มาดูตรงปลายคมนะครับเห็นไหมครับ แนวของ คมมีดตรงกลางมันก็เป็นแนวของ เหล็กชนิดหนึ่งนะครับ ส่วน ข้างๆเลยขึ้นมาจะเป็นอีกชนิดหนึ่งนะครับก็คือประกอบด้วยสแตนเลสนะครับเพื่อป้องกันการขึ้นสนิมนะครับเพราะสแตนเลสจะขึ้นสนิมค่อนข้างช้า ส่วนเหล็กไฮคาร์บอนที่เป็นแกนกลางนะครับ มันจะขึ้นสนิมค่อนข้างเร็วมาก เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราใช้งานแล้วรักษาไม่ดีมันจะขึ้นสนิมนะครับอันนี้ผมก็ใช้กระดาษทรายขัดไปหลายรอบแล้วเพราะว่า ผมใช้งานแล้ว รักษาไม่ดีมันก็จะขึ้นสนิมนะครับก็ใช้กระดาษทรายเบอร์400ขัดออกไป นะครับ แล้วก็จัดการลับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาลับด้วย หินที่เป็นหินขายตามบ้านเรานะครับ เพราะว่าบางท่านอาจจะได้มีดญี่ปุ่นมาแล้วไม่รู้จะหาหินอะไรมาลับดีนะครับผมว่าลองใช้หัวตราหัวคนป่าดูนะครับผมว่า สามารถใช้ได้นะครับก็โอเคอยู่นะครับที่ผมตามที่เคยใช้มานะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับเวลาลับเมื่อ เนื่องจากว่ามีดมันเป็นมีดที่ค่อนข้างจะบางเพราะฉะนั้นองศาคมนะครับ เราจะต้องไม่ ยกขึ้นสูงจนเกินไปนะครับ เราแนบลงแล้วเราลองยกขึ้นดูว่าคมมันน่าจะอยู่ประมาณไหนนะครับ องศาคม ต่ำๆนะครับ ถ้าหากว่าเรายกขึ้นสูงเกินไปเวลาที่เราลับไปนะครับ เราลับไปเรื่อยๆมันก็จะกินหินก็จะกินคมของเราเข้าไปเรื่อยๆมันก็จะไม่คมนะครับ สาเหตุที่ลับมีดแล้วไม่คมก็องศาคมนี่แหละครับ ส่วนหนึ่งที่ทำให้มีดที่เราเวลาที่เราลับแล้วมันไม่คมก็คือ ถ้าเรา เอียงองศาที่สูงเกินไปนะครับ ตรงปลายคมมันก็จะน้อย แนวของแก้มคมที่เราลับจริงๆมันน้อย มันก็จะไม่มีความคมนะครับ แต่คมมีดของเราก็จะหายเข้าไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการเอียงองศาคมนะครับ ต้อง พยายามให้มันเหมาะสมนะครับ อย่างเล่มนี้นะครับ มีดมัน มีความบางค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใช้องศาค่อนข้างจะ ไม่มากนะครับ แคบๆ ประมาณสัก 10 องศาประมาณนี้นะครับ เมื่อเราตะแคงมีดได้องศาที่ต้องการแล้วก็ ลับเลยนะครับ ดันมีดไปแล้วก็ดึงกลับมา การลับคมนะครับ แล้วก็ประคองคมมีดให้อยู่ใน องศาที่มัน คงที่นะครับ หินที่เราใช้นะครับ ถ้าเป็นหินตามบ้านเราขายตามบ้านเรา เราต้องเลือกให้ดี เพราะว่าบางที มีดที่เราได้มานะครับ มันจะ คมมันสวยอยู่แล้ว ถ้าเราลับไม่ดีนะครับตาม แก้มคมมีดของเรามันจะ มีรอยเยอะนะครับ หินบางก้อนมันจะทำให้เกิดรอยเยอะจนเกินไป มันจะไม่สวย นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกหินให้ดี แล้วก็เวลาที่เราเอียงองศาคมในการลับ ก็ให้มันเหมาะสม นะครับ ถ้าเราเอียงองศาคมที่แคบจนเกินไป แก้มคมมีดของเรานะครับ ตรงส่วนที่เป็น คมแถวๆนี้นะครับ ตรงแก้มคมแถวนี้ มันก็จะโดนหินแล้วก็จะทำให้เกิด มีรอยนะครับ มีรอยที่ไม่สวยอยู่แถวๆนี้นะครับ ถ้าว่าเรา เอียงองศาคมที่ต่ำเกินไปนะครับ แบบนั้นมันก็จะทำให้มีดเราไม่คมเช่นกันนะครับ เพราะมันจะไปโดน ส่วนที่เลยคมขึ้นมาซะมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเราเอียงองศาคมให้ถูกต้อง ถ้าสูงเกินไปนะครับ มันก็จะโดนแต่ปลายคมของเรานะครับ มันก็จะทำให้คมของเรา หายไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่คม นะครับ ลองเอียงๆดูนะครับ ว่ามันเหมาะสมประมาณไหน แล้วก็ลับไปแล้วก็ถ้าว่ามันยังไม่ถูกต้องแล้วก็ค่อยปรับ ขึ้นหรือลงอีกทีหนึ่งนะครับ ให้มันเหมาะสม นี่ผมรับด้านหนึ่งแล้ว ตอนนี้มันเกิดเบอร์ที่คมมีดแล้วนะครับ มือแตะๆดูมันจะรู้สึกว่า คมมันพับไปอีกด้านหนึ่งแล้ว ตรงปลายที่มันยังไม่ได้แล้วก็ ค่อยๆปรับค่อยๆรับไป นี่ผมรับไปด้านหนึ่งแล้วนะครับ มันก็รู้สึกว่ามันจะได้ เกิดเบอร์ที่คมมีดแล้วนะครับ ผมจะให้ดูแนวคมที่ผมรับ คือส่วนที่มันโดนหินจริงๆนะครับ โดนมากขนาดไหน เห็นไหมครับ มันจะเป็นแนวอยู่ประมาณสัก1 มิล นะครับ คือแนวคมที่มัน โดนหินจริงๆนะครับ ที่ทำให้เกิดคม ประมาณ1 มิล 1 มิลนิดๆนะครับ ต่อไปเราจะรับอีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่ง ก็ เช่นเดิม เอียงองศาของมีดให้มันเหมาะสมนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าได้คมแล้ว ถือว่ากินเหล็กดีนะครับ รับแป๊บเดียวมันจะ เกิดเป็น เบอร์ที่คมมีดแล้ว ตอนนี้มันได้คมแล้ว แต่ว่า มันจะยังไม่เนียนนะครับ จะให้ดูว่า คมที่ได้ทั้งสองข้าง เห็นไหมครับคมที่ได้ทั้งสองข้าง ส่วนที่มันโดนหินจริงๆมันจะไม่ เยอะนะครับประมาณสัก1 มิล ประมาณสัก1 มิล แล้วก็ตอนนี้จะเห็นว่า มันมีเศษ เหล็กที่เป็นเกสรคมติดอยู่ที่ปลายคม พวกนี้ครับ ติดอยู่ที่ปลายคม ความละเอียดของหินมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ พอรับนานขนาดไหนมันก็จะแค่กิน คมมีดของเราไปเรื่อยๆนะครับความละเอียด ความคมมันก็จะได้เพียงแค่นี้ มันสุดแล้วของความละเอียดของหิน เพราะว่าหินระดับประมาณ300กริดนะครับเบอร์300ถึง500นี่ก็ถือว่าเป็นหินที่ อยู่ในเกรดหินหยาบนะครับถ้าเทียบกับหินญี่ปุ่น เป็นหินที่สำหรับตั้งคมเพราะฉะนั้นคมมันก็จะได้ประมาณนี้ ได้ประมาณนี้ ถามว่ากรีดกระดาษได้ไหมผมว่า เนี่ยเกาะมีดเกาะมือผมละ ผมว่าก็ยังพอกรีดได้อยู่นะ แต่ จะ ลื่นแค่ไหนจะต้องลองดู ลองเช็ดก่อน แต่ถ้าว่าใช้งานได้ไหมประมาณนี้ก็ใช้งานในครัวบ้านเราก็โอเค รูปนี้ต้องระวังนะครับมือรูปที่ปลายคม เพราะว่ามันสามารถที่จะ เข้าเนื้อของเราได้ง่ายๆ เดี๋ยวลองกรีดกระดาษดูแป๊บหนึ่ง นะครับกรีดได้นะครับกรีดได้เพราะเหล็กเขามันดีอยู่แล้ว แต่ว่า ฟังจากเสียงมันก็จะไม่ลื่นเท่าไหร่ แต่กรีดได้อย่างสบายเลย นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราไม่อยากจะไปลับต่อด้วยหินที่ละเอียดมากไปกว่านี้ เราก็ควรจะหา หนังสะบัดมีดนะครับ แบบนี้มา หนังฟอกฝาดนะครับแล้วก็เคลือบด้วยสารขัด สีเขียวนะครับอันนี้ผมเคลือบไว้ด้วยสารขัดก้อนสีเขียว มันจะมีสีเขียวกับสีฟ้า นะครับสีฟ้า ที่เขาใช้กันอยู่นะครับก็จะสีเขียวกับสีฟ้า ถ้าเป็นสีขาวมันก็จะค่อนข้างจะหยาบจนเกินไป ที่ละเอียดก็จะเป็นสีเขียวกับสีฟ้า มันจะทำให้คมมีดของเรามัน เรียบเนียนมากยิ่งขึ้น เรียบเนียนมากแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะลองกรีดกระดาษให้ดูใหม่ครั้งหนึ่ง แล้วลองฟังเสียงดูว่า มันจะแตกต่างกับรอบแรกมากน้อยขนาดไหน ลองดูนะครับ ตอนนี้มันจะกรีดได้ง่ายกว่าเดิม แล้วคมก็จะมีความ หวานและเนียนกว่าเดิมนะครับลองดูคมมีดนะครับหลังจากที่ผมเช็ดด้วยหนัง ฟอกฝาดแล้ว นี่คือคมมีดที่ได้ นี่คือคมมีดที่ได้ ตรงแนวแก้มคมจริงๆก็ประมาณ1เซนนะครับ1เซนนิดๆถึงเซนกว่าๆด้านนี้ก็จะหนาหน่อยด้านนี้ก็ประมาณสัก2ไม่ใช่1เซนนะครับผมลืมไป ประมาณ1มิลนะครับ ด้านนี้ประมาณสัก1มิลนะครับไม่1เซน1เซนมันเยอะไป ประมาณสัก1มิลนิดๆนะครับส่วนอีกด้านนี้ก็ ประมาณสัก2มิล นะครับจะต่างกันนิดนึง นี่ครับอันนี้คือ มีดญี่ปุ่นนะครับมีดญี่ปุ่น มีดครัว เป็นเหล็ก3ชั้นนะครับแกนกลางเป็นไฮคาร์บอน ลับด้วยหินที่ขายตามตลาดบ้านเรา ก็คือ ตราหัวคนป่านะครับตราหัวคนป่าลับง่ายกินเหล็กดีนะครับไม่ออกอาการลื่นเหมือนบางยี่ห้อ บางยี่ห้อที่มันแข็งๆมันจะ เวลาที่เราลับไปมันจะรู้สึกว่ามันจะ กินเหล็กช้าแล้วก็บางคนก็จะบอกว่ามันลื่นแต่ที่จริงมันก็ไม่ได้ลื่นมากนะครับถ้าว่าเรา ลับด้วยองศาที่ถูกต้องแล้วก็ออกแรงที่เหมาะสม ทางว่าเหล็กที่มันแข็งแล้วก็หินมันแข็ง เวลาที่เราลับมันต้องออกแรงค่อนข้างเยอะหน่อย เพื่อกด มีดให้มัน สัมผัสกับเนื้อหินค่อนข้างจะ ใช้น้ำหนักเยอะนิดนึงนะครับ ถ้าหินแข็ง แต่ถ้าหินตราหัวคนป่านี้มันจะไม่ค่อยแข็งมาก เป็นหินที่ลับง่ายมากนะครับ ก็ ลองหามาดูนะครับ แต่ต้องเป็นของแท้ด้วยนะครับก้อนหนึ่งก็ประมาณ300กว่าบาท 300 400นะครับ แล้วแต่ร้าน ประมาณนี้ นะครับ โอเคครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ พอเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบในการ ลับมีดนะครับ ก็ เป็นแนวทางได้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ